มาพบกับผมครับคิว วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ เปลี่ยนภาษาไทยบน Android โดยไม่ต้องรูทนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ เราจะต้อง ไปที่ Play Store ครับ ไปโหลดโปรแกรมที่มีชื่อว่า More Local สอง กดเข้าไปได้เลยครับผม ให้เราทำการติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ครับ จากนั้นเราไปที่ โปรแกรมครับผม จะเห็นว่ามันยังไม่มีภาษาไทยนะครับ ยังไม่มีภาษาไทยขึ้นมานะฮะ อันนี้ของผมได้แอดเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำยังไง ให้เรากดที่ มุมขวามือด้านบน กดคำว่า add local อ่า กดตรง ไอ เอส โอ สาม หกสามเก้า นะครับ ให้เลือกเป็นภาษาไทย ให้เลือกเป็นไทยนะฮะ สองอันเลยนะครับ อ่า ต่อไปข้างบนนี้ให้เราเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ครับ จะพิมพ์ว่าของผมจะพิมพ์ว่าไทยนะครับผม กด add ได้เลยครับผม จะมี อ่า ขึ้นข้างบนสุดนะฮะ เป็นสีเขียวๆว่าไทย ให้เรากดปิดโปรแกรมไปเลยครับ ไปที่ setting about device ให้เราทำการเปิด เปิดใช้งาน ทางเลือกผู้พัฒนาก่อนนะฮะ โดยการกดที่ กด กดจนฝ่าจะขึ้นนะครับ กดประมาณ ห้าถึงหก ครั้งครับ กดกลับมันจะมีเมนูเพิ่มขึ้น ให้เรากดเข้าไปเลยนะฮะ ไปที่ ให้เราติ๊กถูก ติ๊กถูกตรงช่อง ยู เอส บี Debug นะครับ อ่า อันนี้เสร็จสิ้นขั้นตอนการลงภาษาไทยฮะ เดี๋ยวจะเราจะไปทำต่อกันในคอมนะครับผม อ่า ต่อไปวิธีทำในคอมนะครับผม แตกไฟล์ที่ผมให้ไปนะครับผม อ่า จะได้ไฟล์ตามตรงนี้ฮะ อ่า ให้เราแตกไฟล์อันนี้ครับ ไปไว้ที่ไดรฟ์ C ก่อนครับผม เอาไว้ข้างนอกสุดเลยนะครับ ครับ จะได้ไฟล์มาฮะ ต่อไปให้เรากดคำว่า ซี เอ็ม ดี นะฮะ กดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วให้เราเปิดคำสั่งนะครับ ผมจะให้ไปทั้งหมดสามคำสั่งฮะ ให้เราก๊อปคำสั่งแรกนะครับผม ครับ ก็ก๊อปไปได้เลยฮะ เราก็ไปวางครับ กดคลิกขวาครับ แล้วกด paste ครับผม แล้วกด enter ครับ อ่าฮะ ต่อไปเป็นคำสั่งที่สองนะครับ ทำเหมือนกันครับผม แล้วก็วางครับผม กด enter เหมือนกันครับผม อ่า อันนี้คือถ้ามันสำเร็จนะครับ มันจะขึ้น อ่า เครื่องหมาย S ข้างหลังนะครับ ต่อไปเป็นคำสั่งที่สามนะครับผม ก๊อปเหมือนกันครับผม ก๊อปไปเลยนะครับ แล้วไปวางฮะ โทษทีครับ โทษที อ่า ก๊อปไปวางฮะ หลังเครื่องหมาย S นะครับ วางนะครับผม แล้วกด enter ครับผม อ่า อันนี้คือสำเรียบร้อยแล้วนะครับ สำ อ่า ถ้าขึ้นเครื่องหมายอย่างนี้ฮะ ให้เราปิดไปเลยนะครับ อ่า ต่อไปกลับไปดูในโทรศัพท์นะครับ มาดูในโทรศัพท์เรากันนะครับผม อ่า ไปไปที่แอป โมโลคอน สอง นะครับผม อ่า ให้เลือกตรงภาษาไทยครับ กดได้เลยครับผม ครับ ตอนนี้จะกลับมาเป็นภาษาไทยเหมือน อ่า จะเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยแล้วนะครับผม นี่ครับผม จะเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ถ้ายังไงสงสัยยังไง อ่า คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบให้ครับผม หรือดูจากบทที่ผมแนบไปให้นะครับ ขอบคุณมากครับผมที่ติดตาม